มาคลิปวันนี้ของใหม่ล่าสัตว์
ของไม้ล่าสุด โอเค
เซนเร็ว
กับแวนควิดจัว ไลท์จัว
ส่วนคนที่มีโกกับแองเฟมันยังไม่มา
เฮ้ย เอาโชว์ของใหม่เลย
FULLBRONTO ครับ FULLBRONTO
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งนกไปเลย
ไม่ใช่โวเทคเนาะ
ไม่ใช่ผ่าน turn ถ้ามันถ้ามันโวเทจะดีใจมาก
draw
เออ สงสัยอยากให้มันมีร่างหลายร่างไง
เออไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าย้อม
โอ้ยสองใบนี้ โอ้ยสองใบนี้
ก็ชื่อดากอนิกเหมือนกันอะ
อืม
สุดๆ แต่ว่าใบนี้สำคัญกว่า จัว
ควิก
ควิกชิล
พยายาม
ในนี้มีว่าควิก
อ่าพยายามอย่าอย่าอย่าให้สั่นมาก
อย่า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 สั่นโต๊ะ
โอเคโอเค
สั่นโต๊ะอย่าสั่นโต๊ะฟอกกี้
ควิกชิลจากนั้น skill ดูการ์ดสองใบบนสุดโหแม่งเอ้ย เอาหนึ่งใบเข้า soul เอาอีกใบหนึ่งไว้บน top deck
โอ้ทั้งเกมรับเกมเกมบุก
ขอเอาใบนี้เข้า soul ใบนี้ top deck
บุกจะบุกก็ได้รับก็ได้อะ
อืมขนาดเลย อัดเลยแล้วกัน
รู้เปล่าใบนั้นคืออะไร ตีเลย
ขี้เลยดิ
กันเปล่า
ปล่อยดิ
นี่
นี่บอดอ่ะนี่คลิปของจริงอ่ะ
เอ้ย จบเธอแล้ว
ห้ามติ๊ก
จัวจัวจัวโอ้มันมีตัวอะไร ซัดแวนเลย
ไม่กันครับ
อย่างนี้ดีกว่า
อืมพอ
ผ่าน turn
นะ
เฮ้ย พอถูกไหม
stand and draw
ไม่ต้องแล้ว
เออ มีแต่ใบนี้ ไป skill ไม่ได้นี่หว่า call ใบนี้ skill ไม่ลงสนาม ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ ขอทิ้งเป็นไอหมาโง่นี่
แล้ว
จากนั้นเอาไลโซมาขึ้นมือ
อ่า ง่ายเนาะ
อืม
แล้วก็ call ใบเมื่อกี้เลย skill เมื่อ call เปิดดู top deck สองใบ เอาไว้เอาใบนี้ไว้บน อันนี้จะ soul ใบนี้ตี van
ปล่อย
คีคีนี่พลังข้าง
โอ้คีพาแวน
ใบนี้สองหมื่นแปดสองหมื่นแปดตี van
กาดหมื่นห้า
จบ turn ครับ โอ้ย ดูอนาคตนี่มันดีจริง
โอ้เยอะ
ๆ
แอ็กเซลจัว
เขาดูจนหนุกใจอะว่ามัน
เจอกันหน่อยไหมพี่คิน สักหน่อยเปล่า
ลืมไปพี่เริ่มหลังดีกว่า
ตีแวน
มีฮิตปะ
ฮิตมีแดม
เอาจริงไปเลยไปเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้อะเนาะ
งานรับ
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ไอ้เหี้ย
trigger
โอ้
van
ตีสิบสองเทคใบมือหนึ่งใบ เทคมานี้ เอ้ยใบใบแถวหน้าหนึ่งใบ ไม่มีแถวหน้าได้จั่ว เทคมานี้โดน เทคมานี้โดนใบทิ้งมือหนึ่งใบ ดึงกลับมาไลท์
อืม
แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นเอ็กเซลจั่วสองหมื่นสอง
อุ้ยเข้านี่หว่า น่ากลัว อ่ะห้าพัน
ตัวบัตเทิลถ้าแวนเป็นแวนคริสร่างแรกเข้าโซจั่วแต่นี้นับว่าชื่อร่างแรก
อ่ะฮะ
จั่ว ตีสองหมื่นสองเทคใบมือหนึ่งใบ ไม่มีฐานะได้จั่ว โดนลงเรียสองหมื่นสอง
สองพันสองพี่ได้ trig ไปหนึ่งเอาหมื่นห้าใช่ปะ
ใช่
อืม
เข้าโซจั่วสองหมื่นสองได้เดียว
van รับ
สามสามฮิตจั่ว
ควิกชิล
ผ่าน turn จบ turn เอาร่างแรกมา ride ไม่ได้เซลผ่าน
stand and draw
ยังโทรอยู่เลย
ไลท์เลย อันนี้เป็นสาย Excel หรืออะไร Force เหรอ
ฟอร์ส
ฟอนต์หนึ่งเดี๋ยวพี่น้ำฟอนต์หนึ่ง
ให้แวนดีไหม ให้แวนดีกว่า
โอ้ย
อ๋อ นั่นไง
แม่งเอ้ย
ทำไมอะให้แวนตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
รีบเล่นเลยพี่ตอนนี้รีบละ
เอ่ม
อ้าลืมเทคช่างมัน ทีหลังตอนนกแปะไว้อย่างงี้แล้วมั้ง
สกิล คอไปนี้ สกิลโซชาร์จ
เนี่ยนกระวังนี่เลยได้รู้
จากนั้นถ้าเป็นการของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าโซชาร์จ ฮะ โซชาร์จอีกรอบมึงเหรอสองใบ
อันนะ อ่าอืมลงสนาม soul charge ถ้ามันกลับไปเกรดสาม soul charge อีกหนึ่ง
ใช่
โอเค
ทิกเกอร์ไปดินาน
อืม แล้วก็ตัวมันจะบวกห้าพัน
สิเทคแวนโซบาร์โซบาร์เกรด สอง
soul blast เกรดแล้วก็ได้โซ soul blast หนึ่งใบขึ้นไปแล้ว
หาเกรดสอง
หาเกรดสอง
คอเกรดสองใช่ปะ
หาหาหา
หาก่อนหาก่อนหา
หาหาได้เลย หรือหรือจะหรือจะโซศูนย์หาเกรดศูนย์ก็ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย มันไม่จำกัด
ขึ้นมือ เอาไปนี่ขึ้นมือ
โอเค มา
สักกันหน่อย
ของหาแม่งหาของงูอะ
ไปเลยหมาน้อยมหัศจรรย์
โอ้
เมื่อลงสนามโซบาร์
มาสจันจริง
โชเกตหนึ่งแล้วกันเอ้ยเกตศูนย์อะ
ไปแล้ว
เออ
ยิง
ยิงแล้วก็
แค่นั้นแหละ
อือหือ คอไปนี้
มันยิงหนึ่งตัวหรือหนึ่งแถวนะ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวถ้าแวนยืนแวนจะหนึ่งแถว
ถ้ายืนแวนได้ทั้งบอร์ด
โอเค
สกิลเคาน์เตอร์บาร์
แต่ยิงเซงใครไม่ได้นะ
สกิลโซชาร์จ
อืม
โอ้ย
อุ้ย สวย
เลือกการ์ดจาก เลือกการ์ดจากโซ เอาขึ้นไหมหนึ่งใบขึ้นมืออืมใบนี้แล้วกัน
หนึ่งใบเอาขึ้นมือ เอาเลยพี่รีบไปเล่นเลย
พอ เปิดดูสองใบ เอาไปนี้ยัดโซ เอาไปนี้ไป top deck
ไม่น่าทีกัน
อืม
บูทแบนตีก่อน
กดไหม
กดโซบาร์บวกหมื่นพีจีหรอ
คิดก่อนที่ไงดี
โต๊ะสั่นแล้วเนี่ย
โทษที พี่เคนโบะเลย ได้เลยพี่
อืมเคนอย่าเอามือเท้าเท้าโต๊ะมาก
โอเคโอเค คิให้ตัวนี้
ยังเหลืออีกเหรอ
อ๋อ ตัวนี้
อย่าตอชินนะถ้าโต๊ะมันสั่นนะ
อืม
อย่าให้แขนมันโดนโต๊ะ วางการ์ดก็อย่าแรงด้วย
อืม
ตัวโต๊ะสั่น
พยายามอยู่ พยายามอยู่
อะ
สองคีย์ใช่ปะ
ใช่
นก คีย์พาวแอน
ใบนี้ตี ตัวนี้เมื่อ vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าของคุณโจมตี คุณสามารถ อ๋อ โอเค unit ได้รับห้าพัน
นำมา นำมาจากการยี่สิบเอ็ดปะ
สิบสี่สิบสี่บวกสิบสาม
สิบสี่อะ
ยี่สิบเจ็ด
บวกห้าพันไม่ใช่เหรอ
อืมบวกห้าพันแปดบวกสี่เฮ้ย
สิบ
แปดบวก
แปดบวกห้า
สิบสาม
สิบสามยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อือฮึ skill เมื่อจบ
เฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนใบกาเดี๋ยว
โอเค
สามเจ็ด
skill เมื่อจบที่ตัวนี้โจมตีนำ unit นี้เข้าสู่ soul ถือไว้ก่อน
เปิดสามหนึ่งใบเข้าโซนหนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้ล่าง
เปิดเปิด step สาม อืม
เหมือนเดิมอะมันคลาสสิกของมันอยู่แล้ว
คือคลาสสิก
เอาหนึ่งใบเข้า soul
แค่ art มันไม่ค่อยสวย
ไว้บน อีกใบไว้ล่าง
พอเทิร์นนะ
เอาจริงอาร์ตก็ไม่ได้แย่นะ
ครับผม
จั่ว ไลท์แอ็กเซล จั่ว เทคแวนควิดบัตหนึ่งบาย บายมือคนละใบ
ใบเกตหนึ่งนี่แล้วกัน
เฮ้ย
บายพี่บายไม่ใช่ลงดอก
อ้ายพลาดละ
ทำไม
ขาดตัวเดียว แม่งเอ้ย ขาดตัวเดียว ไป ตีไปก่อน
เท่าไหร่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งกันหมื่นหนึ่ง
ขาดตัวเดียว สองสี่
สองสี่ รับเดือ
สองสองเวน
สองหมื่น
สองไดนะ
อือฮึ
ฮิวโจ
ขึ้น
เทคจะบัตเทิลเท่าที่แวนตีถ้าไม่มีแถวหน้าบัตหนึ่งลุก เป็นสามสี่
รับ
สามสามฮิตจัว
perfect
ผ่านเทิร์น
โอ้ยแต่หมดมือเลยว่ะ
อ้ายขาดตัวไป
Stand and draw คุ้มไหมเนี่ย แต่ก็น่าจะคุ้มเลย
มือขาดตัวใบแม่ง
ไร
อืม
เฟนริว
โอ้จั่วไลท์ด้วย สุดยอด
แต่หมดมือแล้วนะ
ต้องปิดแล้วพี่
อืม skill soul blast หนึ่งใบ โซ โซ อ๋อ soul blast หนึ่งใบหรือมากกว่า
โซบัสหนึ่งใบขึ้นไป
หรือมากกว่า โซนี่
ก็หาเกรดสาม
แน่ใจนะ
หืม
หาตามหาหาตามเกรดที่
หา
มันเขียน
หาตามเกต
ที่เสิร์ช
ว่า มันเขียนว่า soul หนึ่งใบหรือมากกว่า
ใช่
เออ ก็คือก็หนึ่งใบก็ได้ อ่า
แล้วมันจะเรียก
ถ้าพี่โซ
มันจะเรียกตามที่ soul เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้แค่ตัวเดียว
ไม่ได้แค่ตัวเดียว แต่ว่าตามเกรดที่
อย่างโซเกรดสองสองใบก็หาเกรดสี่อะไรเงี้ย
อืม
โซเกียร์สองดีกว่าเกียร์สองดีกว่า
ได้ได้ได้หมดหาได้
หรือจะเอาเกรดสูงก็ได้
ได้หมดมันหาได้หมดเลย
ได้หมดเลย ถ้าถ้าพี่คิดว่าถ้าพี่คิดว่าจะคุ้มอะ
เสถียรนะ
มือมีกี่ใบตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ เอาใบนี้แล้วกัน
หาเกรดสอง
เกรดสองเจ๋งๆใบ
จุดสองมีอยู่สามตัวแหละ
ก็ใส่มาสามหน้า อืม
เอาเกรดสองหนึ่งใบขึ้นมือใช่ปะตัวคอลงมา
ขึ้นมือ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 
ขึ้นมือขึ้นมือ
เฮ้ยเดี๋ยว skill ขอใช้ skill ต่อได้ไหม
เดี๋ยวต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อนทำอันนี้
เมื่อมันโซออก
ต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
เสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ทำให้เสร็จก่อน
เอาไปไหนดีวะ
แม่งเอ้ยขาดตัวเดียว งั้นได้ปิดท่าสวยแล้ว เร็วหน่อยพี่
พ่อมันตามมาแล้ว
เออ
อืม
อ๋อ ใช่เหรอ โอเค งั้นเอาใบนี้แล้วกัน
โอเค มา
ซับให้หน่อย
เว็บนิว
skill counter blast
อันนี้คือลงใช่ไหม
กลับลงมา
อ๋อ
แล้วก็ call
ใช่บาร์อะอ๋อถึงนั้น
เฮ้ย เทค
เทคเมื่อลงบาสหนึ่ง
นำการ์ดหนึ่งใบใน soul กลับขึ้นมือ โอเค blast หนึ่ง
อ่าโซชาร์จก่อน โซชาร์จสอง
soul charge
ใช้กี่ใบ
สองใบ
ใบเดียว
ใบเดียวเหรอ
ใบเดียว
ใช่
อ่า แล้วก็
หนึ่งใบขึ้นมือ
เอามือขึ้น เอามือขึ้น
อะไรก็ได้ขึ้นมือ
เอา
เอ้ยเอาโซขึ้นมืออ่า
เอาไอ้น้องนี่แล้วกัน
ตัวไหนตัวไหน โชว์ด้วยโชว์ด้วย
ต้องโชว์ด้วย โอเค
อ่า
จากนั้น call ใบนี้อีกใบ
เริ่มนิว
โอ้โห
โอเคบาสโซ
บาส
ชาร์จหนึ่งโอ้โหชาร์จแต่น้องมันชิบหายอะใจคอไม่ดีเลย
แล้วก็เอาหนึ่งใบบนมือ
แล้วก็เอามือ เอาขึ้นมือ
เฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า
เน้นเน้นอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมือโซมีอะไรบ้างเดี๋ยวดู
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
อ่า ขึ้นขึ้นอยู่กับพี่แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับพี่แล้ว
เอานี่ดีกว่า คุ้มสุดละ
ตัวอะไร
อะไร โชว์ด้วยมันต้องโชว์
หมาหมาหมา
มา นี่ วางตรงนี้
นี่
อาติ
ฮาติ
โอเคได้
เรียกว่าหมาฟ้า อีกอีกตัวหนึ่งเปิดห้าหมาม่วง
อืม สคอร์มั้งจำชื่อไม่ได้
อ่ะ
น่าจะ
พอ เปิด top สองใบ
โหยังจะเลี้ยงอีก
หนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้โซ
จะปิดได้ไหมนะ
เอาใบนี้ไว้บน เอาใบนี้ไว้ soul
เป็นได้เชียวอยู่
คอทับ
โหเอาวะ
โซชาร์จสอง
soul charge สอง
เหลือ trigger ใบหนึ่ง
โอเค
แล้วก็สกิลของมัน
โอ้ย บวกห้าพัน
เดเทิร์นคุณถ้าเคยทำการโซบาร์บวกห้าพัน
บูตี van สองคิ
เชี่ยไม่มี PG วะเท่าไหร่
กดเทคโซบาร์ไหม
กดกด soul blast บวกหมื่น
คือไม่ไม่มีพีเท่าไหร่
เอ่อยี่สิบสามยี่สิบสามบวกแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสามสิบสามสิบหก
สามสอง
แล้วก็อันนี้เทคตรงนี้เทคตรงนี้
สามเจ็ด สี่สอง
unit นี้ได้รับห้าพัน
แวนด้วย
van ได้ห้าพันเหรอ
ใช่
งั้นสองใบนี้ได้เดี๋ย
ใช่
ก็
โอ้อันดีๆเท่าไหร่
มันให้มันให้ทั้งมันให้ตัวมันและแวน
สี่หมื่นหก
สามสองสี่สอง สามสอง สี่สอง ห้าสองกี่ได้
สองได
สองได้
ชี้ออกข้างนี้
อืม
ชี้
โอ้โห
ไปไหน
ตายว่ะ
ออกข้างนี้
ไหน ตัวนี้เนาะโอเค
อืม ใบนี้บูตตีแวน สกิล โซบาร์บวกหมื่นหนึ่ง
นับมา จะกลับ
เอ่อ มันบวกอะไรปะไม่บวกใช่ไหม
ไม่บอกแล้ว
อ่า ตัวมัน
สามสามสามแปดสามแปดบวกห้า
สามแปดเหรอมันแรงจัง
ใช่
เออสามแปดบวกห้า สี่สิบสาม
ได้ทิกไปด้วย แล้วก็จากเทคมันธรรมดา
สามสองเท่าไหร่นะ
สี่สาม
สามคิ
ไอ้เหี้ยขาดพันหนึ่ง
ฮิว
ตาย
โอ้
มือไม่ไหว
โอ
จบเกม
้
มือถือแต่สามกาดไม่พอ
แถมมันเอาจริง
ไม่ไอช็อตตะเกีย
เออ
ถ้าเกิดมีแจ็คกี้หรือว่าตัวอะไรบายบายอ่ะ คือปิดได้เลย แต่มันไม่ขึ้นในจังหวะสุดท้าย
อ่า แล้วเอาจริงนะถึงรอดไปได้ มันก็ยังมีอีกสอง wave
อืม คือช็อตตะเกียถ้ามีแจ็คกี้หรือว่าไอเนี้ย
เพราะ เออกดเทคนี้ยังกดเทคคอยังตัวเนี้ยบาสอะ
เนี่ยนะ
เออเทคที่สองกดยังเธอเนี้ย
คอแล้วคอแล้ว
อ๋อคอแล้วโอเคก็เหลือ wave wave เดียว
อืม คือตะเกียถ้าเกิดมีแจ็คกี้หรือว่าไอ้ล็อกคามเนี่ย คือจะได้บายบอนโตมาเพื่อโดดไล่ทีหนึ่งแต่ว่าไม่มี
อ่าไม่มี
ก็เลยแพ้เลย คือถ้ามีอะชาติสวยเลยตะเกีย
อืม อ่า โอเค
อืม
จบแล้วคลิปวันนี้ในการทดสอบเฟริวกับฟูบันโต
ปุ๊บ เร็วขึ้นนะ
เร็วนะ
เร็วขึ้นเยอะเลย
ไม่เฟรเร็วนี่แคนใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
เพิ่งมาหรือว่า
มาอะ
เพิ่งมาเพิ่ง
มันนานแล้ว
เพิ่งมาเพิ่งมาสายใหม่ต้องพูดพี่ต้องพูดว่าสายใหม่
มาเพิ่งมา สายใหม่สายใหม่ เพราะแคนใหม่นี่คือน่าตกใจสำหรับคนเล่นแวนอะ
อุ้ย
อืม
ดีนะ ถือว่าดี
แล้ววันคลิปเป็นไงบ้างพี่
แวนควิดตัวไหนวะ
ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
จำไม่ได้
ตัวเนี้ยมันเร็วไหม
อ๋อ เร็วนะแรงแรงอยู่
เร็ว
แรงขึ้นเยอะ
แล้วก็มันแวนมันขึ้นด้วย แวนมันตีสองทีนี่
เดี๋ยวครั้งหน้าจะมี decklist ของแวนควิดอัปเดต
ได้ได้ได้ แต่
แต่เฟรเร็วดีมาก
ไม่รู้ว่าจะทำวันคลิปหรือเปล่านะแต่
แต่หมา แต่หมาเทคโคตรกระจอกเลย อย่าไปหาใช้กันนะ
แล้วแต่นะก็ถ้าเกิดอยากทำวันคลิปก็ทำได้ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนไปเล่น Descendant ก็ได้นะ
อ่า
เทคหมาอ่อนมากอะ
อืม
แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปปลุกผีครับ
ต่อไปเป็น Descendant นะ เดี๋ยวทำอันนี้นารุเก็บแล้วก็เอา Descendant มาเล่น
นั่นแหละคลิปต่อไปคือปลุกผี
วานาการแม่งบรรลัย
โอเค บ๊ายบาย
ปลุกผีปลุกผีแล้วครับ
การมาก
Descendant Eraser
กับ
กับ
เลกาเลีย
เออ โอเค เจอกันบ๊ายบาย
เจอกัน บ๊ายบาย